สำหรับหนุ่มเป็นไง
ครับ
อ่ามายืนเป็นแบ็คซ้ายฮะ ซึ่งก็เล่นได้หลายตำแหน่งนะจากจากที่ที่ถามทางโค้ชนะฮะ ก็ทั้งรุกทั้งรับนะฮะรุกกับรับนี่ไม่ได้หมายความว่าเป็นเกย์นะฮะ <laughs> ไม่ได้เป็นเกย์นะครับแฟนบอลครับรุกกับรับหมายถึงว่ามาเวลาบอลขึ้นไปรุกเนี่ยหนุ่มก็จะเติมเกมรุก เวลาบอลลงมาข้างล่างก็จะลงมารับฮะ <laughs> ไม่ได้ว่าทั้งรุกและรับนี่ไม่ได้หมายความว่าเป็นเกย์นะเดี๋ยวเราเจาะใจแน่นอนครับแล้วก็ ตามิซีหลังจากที่ โอกาสโอกาสในช่วง เล็ก แรกๆนี่ค่อนข้างจะน้อยนะครับ
ใช่ครับ
นะเพราะไปเบียดแย่งตัวจริงนี่ค่อนข้างจะน้อย แต่ในความรู้สึกตามิซีเป็นไงฮะ
ก็ตอนแรกแรกๆตอนแรกๆมันร่างกายไม่สมบูรณ์ด้วยครับทำ
อ๋อเอาเจ็บมา
มันก็เลยไม่สามารถที่แบบจะเบียดแย่งได้ครับ
ฮะคือร่างกายยังไม่เต็มที่
แต่พอ ครับผมพอเลขสองขึ้นมามันร่างกายมันก็แบบฟิตขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ เข้าที่ฮะ
มันก็เบียดโอกาสสิบเอ็ดตัวแรกก็มีแล้วก็โอกาสลงตัวสำรองก็มีครับ
ฟิต ฮะ ฮะเพราะว่าการเล่นบอลเนี่ยความสม่ำเสมอของการลงในเกมการต่อเนื่องในเกมเนี่ย
ใช่ครับ
มันจะทำให้เรามันจะเข้าขากับผู้เล่นด้วยหนึ่งนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็ร่างกายเราก็จะฟิตแต่เมื่อวานนี่ต้องต้องต้องชมฮะเพราะลงไปนี่สามารถจะเปลี่ยนเกมเกมได้นะเพราะว่า ก็หลายๆคนก็เล่นดีทั้งเล่นดีทั้งทีมฮะที่ที่พูดถึงก็คือ พอเปลี่ยนลงไปปั๊บเนี่ยเราไปปะทะไปเบียดไปเบียดกับแนวรับเขาได้เพราะว่าหนึ่งอ่ะอ่ะมันเริ่มเขาก็แรงเขาก็เริ่มหมด
ครับ
สองเราก็แหมมีความกระหาย
ครับใช่
ถ้าเล่นบอลแบบมีความกระหายอยากเล่นเนี่ยมันจะทำได้ดี
ใช่ครับใช่
อยากเล่นเมื่อไหร่มันจะได้ลงวะ
อยากลงอยากเล่นเกมใหญ่อะไรเงี้ยครับ
เออเกมแมตช์ใหญ่ๆมันๆนี่มันจะทำได้ดีฮะ
ครับ
แล้วก็แม่นิรันดร์มีโอกาสหลุดเข้าไปเหมือนกันนะครับลูกนั้นนะแต่ ลูกที่เห็นก็คือแตะเข้าไปในกรอบเขตโทษแตะหนีตัวประกบตัวสุดท้าย แต่ในใจผมคิดคงจะคิดเหมือนกับทางหนุ่มนะว่า พอแตะเข้าไปแล้ว กะว่าจ่อๆอีกหนึ่งจังหวะใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
แต่จังหวะนั้นเขาก็เข้ามาเบียด น่าจะได้เหมือนกันฮะ ก็ไม่เป็นไรครับเรื่องของเกมลีกนะครับเพราะว่าหมดลีกนี่เราก็จะได้มุ่งมั่นนะครับในดิวิชั่นต่อ นะฮะ แล้วก็เอ่อจะแปะเป็นไงจะแปะหลังจากเมื่อวานก็โชว์ฟอร์มได้ค่อนข้างเด่นนะพูดถึง เพื่อนนิดนึงวชิรพงษ์จันงาม ความฟิตเป็นไงตอนนี้ แปะ พูดถึงแปะนิดนึง
พี่แป๊ะครับพี่แป๊ะก็มีเจ็บเจ็บบ้างนะแต่แต่ว่าเขาสไตล์เป็นคนขยันนะ
เออ เออเจ็บ
ครับ มี
อ๋อ
มีความเร็วครับ
ความเร็ว
มีความเร็ว
ครับ
นะฮะ ก็ขยันแล้วก็มีความเร็วแต่เมื่อวานนี่โคเน่มาก็ น่าน่าจะได้ในบางจังหวะ บางจังหวะที่เขาเบียดหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ย
ใช่ครับ
มันก็เห็นชัดคือไปกระชากเขา น่าเสียดายผมยัง
ใช่
ผมบรรยายในจอภาพนี่หนึ่งต่อหนึ่งนี่ใช้ร่างกายเบียดแล้วก็
เขา ใช้ ใช้ร่างกายแบบไม่เป็นประโยชน์เนี่ย
โอ้ยแบบคือคือจะได้เปรียบอยู่แล้วไง แม่ คน
ถ้า
แม่นะแฟนบอลคงจะเห็นมันเหมือนเราฮะว่าถ้าเบียดอีกนิดนึงเขาก็ล้มละ
ใช่
เออเขาไปดึงแบบ แบบเขาอะ
อืม
<laughs> น่าเสียดายถ้าหลุดเข้าไปในโอกาสสกอร์ก็มีฮะก็มีอีกหลายลูกที่ลูกนั้นเหมือนกันนะลูกนั้นถ้าเกิด มันเป็นจังหวะที่ต้องต้องทำเร็วด้วยนะครับว่าช่วงที่โคเน่กระชากเข้ามาในกรอบเขตโทษอะแล้วก็มีอีกใครไม่รู้ที่ยืนรออยู่แต่จังหวะนั้นก็กองหลังเขาก็ไปลงรับแน่น
อืม
แล้วก็ระหว่างเท้ากับฟุตบอลอยู่ใกล้เหลือเกิน การยิงก็ไม่เต็มข้อลูกนั้นก็ออกข้างมา พูดถึงเกมเมื่อวานนี้ก็ ถ้าแฟนบอลได้ไปชมนี่ได้ลุ้นฮะลุ้นมาลุ้นกันทุกเชื่อไปเปิดเกมรุกใส่กันนะครับทั้งสองฝั่งเลยทางพัทลุงเองนี่นะเขาก็มีมีตัวที่เร็วตัวที่ประกบเร็วแล้วก็ ร่างกายเขาใหญ่นะตัวโตเหมือนกัน ว่าขึ้นมาสู่ดิวิชั่นได้สบายๆตอนนี้เขาอยู่ลำดับที่สองนะ ของลีกภูมิภาคนะครับพัทลุง ก็ เมื่อวานก็ถือว่าเขาก็ทุ่มเทเพราะว่าเป็นถ้วยที่เขาหวังนะเพราะเข้าเข้าเข้าสี่รอบที่สี่เอ่อรอบสี่ทีมสุดท้ายได้เนี่ย ถือว่าประสบผลสำเร็จ
ใช่
นะฮะ แล้วอยากให้ ฮับพูดถึงสารัตหน่อยเมื่อวานเป็นไงบ้าง
อ๋อ
เพื่อนรัก
ครับก็เมื่อวานนี้ก็คือปกติก็เล่นด้วยกันมา
เป็นไง ฮะ
ตั้งแต่ตอน เรียนด้วยกันอยู่แล้ว
ครับโอ้เคยเรียนตั้งเล่นมาตั้งแต่เป็นนักเรียน
ใช่เพราะอยู่ด้วยกันเรียนที่เดียวกัน
เรียนที่ไหนฮะครับ
อัสสัมชัญธนบุรีครับ
อ๋ออัสสัมชัญธนบุรีนะก็เป็นเป็นตัวของโรงเรียน
ใช่ครับ
ครับกวาดแชมป์มาหลายรายการ
ก็พอสมควร
แล้วติดทีมชาติไทย
ครับ
อายุเท่าไหร่
อ่าสิบเก้าปีครับ
อายุไม่เกินสิบเก้าปีฮาร์ปก็ติดใช่ไหม
ครับ
อ๋อเป็นไงช่วงที่เล่นทีมชาติตอนนั้น
ก็ช่วงนั้นก็ รู้สึกก็ช่วงนั้นก็รู้สึกแบบว่า ดีใจที่แบบเป็นตัวแทน
อ่ะ
ทีทีมชาติที่ไปแข่งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อได้แชมป์อะไรไหมช่วงนั้น
ก็ ช่วงนั้นเป็น ไม่ไม่ได้แชมป์เป็นเข้ารอบสุดท้ายที่ประเทศจีน
อ๋อไอแข่งทัวร์นาเมนต์อะไรจำได้ไหมครับ
ชิงแชมป์เอเชีย
ชิงแชมป์เอเชียเข้ารอบกี่ทีมนะ
ตอนนั้นเป็นคัดเลือกถ้าได้แชมป์ก็ได้ไป รอบโลกอย่างเงี้ย
อ๋อฮะเป็นตัวแทนคือชิงแชมป์เอเชีย
ใช่ครับ
โอเคครับก็มา อย่างตามิซีนี่เมื่อก่อนเคยเล่นที่ไหนบ้างครับ
ก็สโมสรแรกที่ที่เล่นก็คือราชประชาเนี่ยครับ
ราชประชาไทยแลนด์
ครับผม ราชประชาไทยแลนด์ครับ
อ่าตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับตามิซี
อ่าแรกตอนแรกเล่นนะครับครั้งแรกที่เล่นก็สิบเจ็ดครับ
สิบเจ็ดปี
ครับผม
ก็ติดมาเรื่อยก็เล่นให้ราชประชามาเรื่อย
ครับผม
ฮะแล้วก็ สโมสรที่สองนี่ก็เป็น
เอฟ ซี ภูเก็ตเนี่ยครับครับ
เอฟ ซีภูเก็ตนะ ยิงให้ราชประชาตอนนั้นได้ข่าวว่ายิง โอ้ยิงใช้ได้เหมือนกัน
ยิงเยอะครับช่วงนั้นฟอร์มกำลังดีครับ
ยิง
ฟอร์ม
จำได้ไหมกี่กี่กี่ลูกที่เคยยิงให้ราชประชา
ก็น่าจะเยอะครับเยอะมาก
<laughs> จำไม่ได้เลยประมาณกี่ลูกเลยครับ
ก็ ก็ปีปีปีแรกไม่ค่อยไม่ค่อยได้ลงครับแต่พอปีที่สองเนี่ยเป็น เป็นดาวซันโวของภาคกลางนะครับ
อ๋อ
เป็นดิวิชั่นสองเลยครับ
ฮะ
แต่พอปีที่แล้วก็ ก็สิบกว่าลูกเหมือนกันนะครับ
เอ่อปีที่แล้วก็สิบกว่ากว่าเม็ดนะฮะ
ครับผมมันทุกทุกรายการนะครับ
ทุกรายการนะแล้วก็มา เอฟ ซี ภูเก็ตก็คงได้แต่หวังว่า
ครับ
ตาบีซีคงจะระเบิดฟอร์มเก่ง
แต่ แต่
ต้องกลับมานะพี่
พอมาใหม่ๆก็มันก็เลยเจ็บขึ้นมาครับเจ็บเจ็บขึ้นมาก็เลยฟอร์มก็เลยตก
ครับมีเจ็บแล้วก็ต้อง ปรับสภาพร่างกายการได้ลงสนามก็ ไม่ค่อยสม่ำเสมอเพราะว่าเรามีอาการบาดเจ็บรบกวน
ครับผม
นะครับอ่ะของหนุ่มบ้างหนุ่ม
ครับ
เอ่อเล่นฟุตบอลครั้งแรกฮะเล่น ไม่ใช่ตอนเด็กๆเลยนะเอาเอาตอนที่เอาสมัยเป็นนักเรียนหรือเป็น นักเรียนอะไรเนี่ยฮะ
นักเรียนก็อยู่เนี่ยครับโรงเรียนเดียวกันสาม
เอาอยู่โรงเรียนเดียวกันเลยฮะ
ครับดูไว้กันหมด
สารัฐด้วย
อัสสัมชัญเลย
ครับ
โอ้โห โอ้ถึงว่าเล่นค่อนข้างได้เข้าขากันนะครับ
แต่ แต่ผมจะเป็นรุ่นพี่ครับ
เลยหนุ่มรุ่นพี่สักกี่ปีเนี่ย
จบก่อน รุ่นพี่ซีสองปีครับ
ครับครับสี่ปี
ฮะ
สี่ครับ
สี่ปีเอ๊ะทำไมหน้าตารุ่นรุ่นเดียวกันนะ <laughs> แล้วเล่นสโมสรไหนบ้างครับหนุ่มครับ
ราชประชาครับที่แรก
ราชประชา
ใช่ครับ
ฮะ ที่เล่นเล่นที่ราชประชาในตำแหน่งไหน
เล่น
ได้ทุกตำแหน่ง
เยอะครับ
เล่นได้ทุกตำแหน่งนะ รุกรับอย่างที่ว่า <laughs> แล้วออกจากราชประชานี่ไปเล่นให้อะไรฮะ
เนี่ยครับมาเพิ่งเพิ่งย้ายเป็นที่แรกครับ
โอมาเอฟซีภูเก็ต
นี่เป็นสโมสรที่สองครับ
นะครับคือแฟนบอลอาจจะจำหนุ่มได้ฮะช่วงที่ย้ายมาใหม่ก็ตอนนั้นไว้ผมยาวนะเราจะเรียกว่าไอ้หนุ่มผมยาวซึ่งแฟนบอลนี่ที่เป็นแฟนบอลเหล่าเดอะฮักอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะมีเสื้อมีอะไรของนิรันดร์วันนั้นออกมาออกรายการแล้วก็เรียกร้องมากครับที่อยากให้มาออกรายการแล้วก็มาพูดคุยนะครับวันนี้เราจัดให้เต็มเลยครับวันนี้ทั้งสองเบรกฮะนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวใน ครึ่งเวลาหลังนี่ฮะเราจะมีหมดครึ่งแรกครึ่งเวลาหลังนี่เราจะมาพูดคุยนะครับเรื่องส่วนตัวเรื่องการออกเดินทางไปเยือนเรื่องการมารับนะครับหลายๆเรื่องนะครับเรื่องฟุตบอลนะครับแล้วก็อาจจะมีเรื่อง หัวใจนิดๆหน่อยๆ <laughs> เตรียมไว้แล้วกันครับเอาละครับเดี๋ยวเราพักครึ่งเวลาแรกครับไปพบกับผู้ใหญ่ใจดีของเราสักครู่ครับพักสักครู่ครับ